ช่วงเดือนพฤษภาผมมีโอกาสเดินทางไปกรุงเทพนะครับ กลับไป เยี่ยมชมบรรยากาศ แถวแถวพระบรมมหาราชวังนะครับ จริงๆแวะไปที่วัดสุทัศน์ก่อน แล้วก็เข้าไปที่พระบรมมหาราชวังนะครับ ก็ได้เห็นหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ความ แปลกหูแปลกตานะครับ ในภูมิทัศน์ ทัศนียภาพ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบกับสมัยที่ผมทำทำทัวร์นะครับ ผมว่าตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย เรื่องความสะอาด เรื่องความเป็นระบบระเบียบ นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไม่เยอะจนเกินไปทำให้ เวลาเราเดินเข้าไปในบริเวณ วัดพระแก้วนะครับ สัมผัสได้ถึงความไม่วุ่นวาย แล้วก็ ความสวยงาม นะครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ยังมีอยู่ นะครับ แล้วก็คนไม่ได้แข่งแย่งกันเหมือนสมัยช่วงสักประมาณสักสิบปีก่อนนะครับ ซึ่งคนแย่งกันเยอะ อันนี้เป็น บริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้ว ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงประมาณสักประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะครับ อากาศก็ อากาศเปิดนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เยอะมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับ หลักๆก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นกลุ่มเล็กๆด้วยครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมความงามของพระบรมมหาราชวัง ซึ่ง ถ้าเข้ามา ในบริเวณพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ชม ในส่วนแรกนะครับ ในส่วนแก้วนี่แหละนะครับ ทางเข้า ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ เข้าไปในภายในบริเวณวัดเนี่ยก็จะนอกจากพระอุโบสถแล้วเนี่ยก็จะมี ระเบียงนะครับ ซึ่งพระระเบียงที่ มีภาพ วาดนะครับ ปฏิจิตรกรรมภาพวาด ส่วน รอบๆบริเวณ บริเวณที่ เขาเรียกอะไรพระอุโบสถนะครับ ก็จะมี สิ่งปลูกสร้าง ซึ่งส่วนหนึ่งก็กำลัง ก่อสร้างอยู่นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ แวะเข้ามาชม นะครับ แล้วก็มา เข้ามาอยู่พักร้อนนะครับ บริเวณใต้ ร่มนะครับ ระเบียงที่มีภาพจิตรกรรมรามเกียรติ์นะครับ อยู่รอบ รอบๆตัวพระอุโบสถเลย ครับ ซึ่งถ้าช่วงร้อนๆตรงนี้ก็จะพอได้พักผ่อนนะครับ อากาศก็จะเย็นสบายตรงนี้ ก็เหมาะ ในการนั่งพักก่อนเดินถ่ายรูปแล้วก็เข้าไป สักการะนะครับเข้าไปไหว้พระในบริเวณ ทางด้านในพระอุโบสถครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยนะครับ เขาก็เปิดให้เข้านะครับผมไปช่วงก่อน งาน จรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ ก็เลยมีการเตรียมงานอยู่พอสมควรอยู่นะครับทางด้านนอก ครับ นี่ก็เป็น รูปแบบสถาปัตยกรรมนะครับซึ่งสมัยก่อน เวลาพานักท่องเที่ยวเข้า ชมเนี่ยก็จะพานักท่องเที่ยวเดินนะครับแล้วก็อธิบาย เรื่องประวัติศาสตร์นะครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะ ส่วนใหญ่เรื่องเรื่องเล่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง รามเกียรติ์นะครับวรรณคดี หรือไม่ก็ประวัติ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยรัชกาล ต้นรัชกาลกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ รัชกาลที่หนึ่ง นะครับรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านะครับก็จะมีเรื่องเรื่องเล่านะครับโดยเฉพาะในช่วงรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้าครับที่มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์จริงๆบูรณะปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ความสมบูรณ์ของสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาสเดินทางเข้าไปก็จะเห็นว่า ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็น่าน่าชมสวยงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยดี นะครับถ้ามีโอกาสได้แวะเข้าไปชม จะเห็นความแตกต่างนะครับผมเคยเป็นมัคคุเทศก์ อยู่ที่นี่ นะครับ หมายความว่า ในทัวร์ที่เป็นทัวร์ เข้าชมพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะครับ เราก็จะมีโอกาสเข้า ผ่านตรงนี้บ่อยนะครับ แล้วก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในเรื่องของภูมิทัศน์สถาปัตยกรรมนะครับ มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ รูปแบบ การจัดท่องเที่ยวรูทการ เดินเนี่ยก็ ผมว่าเป็นระเบียบขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะ นะครับมันทำให้ พื้นที่ยังคงความขลังนะครับแล้วก็คงความน่าเยี่ยมน่าน่าหาโอกาสไปเยี่ยมชมนะครับดังนั้นถ้ามีโอกาสกลับ ไปกรุงเทพนะครับผมก็จะไม่พลาดที่จะแวะเข้าไปชมสถาปัตยกรรมนะครับ ไปดูดูบรรยากาศนะครับบริเวณทางด้านในนะฮะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ